นี่เรามาถึงโคราชใช่ไหมล่ะยาโมหรือเปล่า
บ้าแล้วคนละคน
พระโอรส อะไรกันเนี่ย
ท่านขุนวาง
ท่านขุนวัง
เห็นด้วยพระแสง สามัญสำนึกของผู้ที่จงรักภักดีไปไหนหมด ไม่นั่งลงเลย
เขาไหว้พระแสงไม่ใช่ไหว้เจ้า
ยังดีที่ไหว เพราะตอนนี้ข้าพเจ้านั้น สถาปนาตัวเอง เป็นผู้นำ ถึงไม่มีเชื้อสุกุมารชาติผู้สูงศักดิ์ข้าก็ทำให้มีเชื้อผู้สูงส่งได้ นี่คือ พระแม่มิ่งเมืองอัครมหาเทวีของข้า ข้ากำลังจะมีบุตรด้วยกัน เจ้าฟังอยู่หรือเปล่าท่านขุนวัง แต่ยามที่ข้าเป่าประกาศให้ทุกคนได้รู้ มี ไอ้ก้อนสะเก็ดอยู่ก้อนหนึ่ง ทำให้ข้ามันติดคอระคายคอ
น้ำก็ไม่แดกด้วยราคา
แต่หัวเราะอะไรกันจังเนี่ย ทำให้ข้านั้นอึดอัดใจ ใช่ไหม คิดจะมาปลงพระชนข้า ข้าเห็นกับพระนางจึงยอม ลดหย่อนผ่อนโทษให้ แต่กลับไม่รู้สำนึกตัวเอง เพราะฉะนั้นฟังให้ดี
ราชา
คือเลี้ยงไว้ บ้านเมืองชิบหายแน่
โอ้โห
ใครวะ
กล้าพูดว่ะ
ให้มึงไปคิดเอาเองแล้วกันใคร
โอ้โหดูทำหน้าดูทำหน้าโอ้โหโอ้โหเก๊กหล่อ
เน่ เน่บทหัวสตรีนี่เก่งมาก
เหรอ
ท่านคุณบอก
พะยะค่ะ
ต่อไปนี้ท่านต้องจงรักภักดีต่อเรา ท่านจะสบายทั้งครอบครัวของท่าน เร่งจิกกะลาหัว ขอไอ้คนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เข้าสู่แดนประหาร ตัดหัวมาให้ข้า
ฟาบาท
ถ้าหากว่า อารุลุ่งวันพรุ่งนี้ไม่มีหัวขอไอ้มังยีน้อยมาให้ขึ้นมาให้ข้าได้ดูแล้วก็ ท่านครอบครัวท่าน ตายจะชั่วโคตรจำไว้ด้วย
โอเค เฮ้ยดูแลหน่อยเว้ยดูแลหน่อย
ท่านผู้วางไม่นะ
ไปไปไป
ท่านผู้วางไม่นะ
แกดูแม่นจริงๆ
อย่าฆ่าราชโอรสเลยนะท่านผู้วาง เรารถ
กระหม่อมไม่สามารถที่จะฆ่าพระองค์ได้ บารมีของพระองค์นั้นล้นคว้าเหนือหัวของกระหม่อม แต่ต้องมาถูกไอ้คนเลว คิดขวักไขว่เป็นใหญ่เป็นโต เพราะฉะนั้น ขอเดชะ กระหม่อมจะปล่อยพระองค์ไปเพื่อค่ะ
ไม่นะ คุณวัง ท่านอย่ากล่าวเช่นนั้น ถ้าท่านไม่มีหัว ไปให้มังรายได้ชม ครอบครัวของท่านก็ต้องเดือดร้อน หนึ่งชีวิตของข้า
ขอเดชะ
แลกกว่าร้อยพันชีวิต ของในราชแผ่นดิน ตัดหัวข้าเถิด ข้าพร้อมยอมตาย
ขอเดชะ กระหม่อมไม่สามารถที่จะตัดหัวพระองค์ได้ ขอให้พระองค์จงเอาตัวรอดไปก่อน แล้วรีบไปกราบทูลกษัตริย์เดมังยี ว่าระหว่างนี้ไอ้คนที่คิดชั่วโตบาทคือมังลายเชิญพระยะค่ะ เชิญ
พระองค์รีบเสด็จเลยพะยะค่ะ
โอ้โลกนอโลก ของมนุษย์ มันยากที่สุด คำสอน ต้องมาสิ้นทรัพย์ ก็กลับมาสอน เหมือนดังโคจรเข้ามาหา คงต้องหมดหวัง มังยีน้อย ขุนวังท่านคอย ปลอบใจ วันนี้ละหนอ ขอลาไกล น้ำตาก็ไหล นองหน้า ถึงจะหนีหาย ไกลห่าง จะไม่ลืมขุนวัง นอละทาง
ขอให้พระองค์ จงกราบทูล ถึงข้อมูล มังลาย นิสัยช่างเลว เหลวไหล เพราะมังลาย ต่ำช้า องค์เดมังยี ท่านนี้คงทราบ จะได้ถอยทัพ กลับมา
ทรงเสด็จพระยาค่ะ
สีหน้าไม่ค่อยสู้ดีนัก
ทำไมพี่อภิมันมีหน้าเศร้านะ
พี่มีอะไรกังวลในใจหรือเปล่า
เป็นอะไรฮะ
ฝันไม่ดี
อะไรนะ
เจ้าอภิมัน ฝัน ร้าย
ฝันร้ายเหรอ
ฝันว่าไงพี่
ฝันว่า มีชาย ลึกลับ มองเห็น ลางเลือนเดือนดับ มันเข้ามาสับ คิดฆ่า มองเห็นเงามืดทะมึน มันเข้ามายืนเป็นระยะ สะพายแหล่ง ฟันที่อุระ ลงมาที่หน้าผา ม่านตาเปิด ก็เกิดปวด มันถูกรัดด้วยลวด เกี่ยวขมง มันยัดเยียด ความเครียดเคร่ง แล้วมันก็เล็ง
จะ 5 โมงแล้วยังเหลืออีกเนาะ
ตามล่า
จะมา
เหมือนดวงชะตา
ตลาดจะน่าจะวายได้แล้วนะคะ อย่าคิดมากเลย
เหมือนดวงชะตา ชาตัง มาถึงวาระ ความตาย มองเห็นแม่ แกร้องไห้ ไปด้วยหัวใจ ควรหา แต่คนที่เอาร้อง คอยรอ กลายเป็น พ่อนอ ระคาง
ราเชิญ
โอ้ย
ทำไมต้องเป็นท่านพ่อขุนวังด้วยนะเจ้าคะ
พี่ฝันร้าย
เฮ้ยมันก็เลยฝันในขนาดนั้นน่ะ
เมืองเลิง
พี่
พี่ฝันร้ายจริงๆวิตกพี่ต้องวิตกเพราะมันเหมือนจริงมาก
อย่าวิตก คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกพี่
หันพี่ หมอนไม้ ใจก็มอง
ฝันครั้งนี้จะเป็นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เราตั้ง
คิดมาก
คนคง
ไม่มีอะไรหรอกพี่
รุนคิด กลัวพี่มาลาย วายชีวิต
พี่ก็ห่วงน้อง
จงหักจิต พี่จ๋า
ฟังพี่ท่าน ฝันลายเมืองเลิงนั่งใจ เที่ยวหอ
พี่ก็ห่วงน้องเหมือนกัน
รูปร่างละไม้ คล้ายพ่อ
พูดถึงพ่อด้วย
รูปร่าง
เนี่ยนินทาพ่อ
ละไม้ คล้ายพ่อ ใจเริ่มท้อง หวาดผวา เห็นเขา ประหลาดฝันลาย เมืองเลิง นั่งใจ ตัวช้าง
อ่ะพี่มานอย่าคิดมากเลย
โบราณเขาว่า ฝันร้ายก็ต้องกลายเป็นดีเจ้าค่ะ
อะไรอะไรกันอะไรกันทำไมนั่งหน้าเศร้ากันล่ะ
สบายดีหรือเปล่าเนี่ยลูก
แม่ พี่
เมื่อเห็นลูก
ลางไม่ดีแล้วล่ะ
เจ้าเดือดร้อน
โอ๊ยลม
แม่ก็สะท้อนโถมคัด เจ้าพูดถึงพ่อ พอเห็นภาพ น้ำตาลูกอาบนองหน้า
ลูกกลัวนะแม่
ความพันผูกห่วงลูกรัก ใจคอแม่ชัก ไม่ดี บอกแม่มาเดี๋ยวนี้ ว่าลูกกำลังมี ปัญหา อย่าปิดปก หลอกลวงอย่าปกปิด คิดหลอกลวงบอกง่ายรู้ลวง เวลา
พี่มา แม่
เรื่องอะไรกันเหรอ
พี่เขาว่าฝันน่ะ
ฝันร้ายต้องกลายไปดีเจ้า
ฝันอะไรฝันอะไร
พี่เขาฝันไม่ดี
ฝันว่าอะไร
เหรอ
ฝันร้ายยังไงก็ไม่รู้อย่าคิดมาก
เหรอ
อย่าเครียดมาก
เอาฝันเหรอ
ฝันร้ายฝันนั้นอาจจะเป็นจริงก็ได้นะแม่
อ๋อ แหม ไม่เป็นจริงหรอกลูก
เพราะเขาบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมงเขาจะดับแอร์
ไม่เกี่ยวกันสักหน่อยเลย
ดูสิ
ไม่เกี่ยวกันเลย
คนโบราณเขาบอกไว้ว่าถ้าฝันร้ายนี่จะกลายเป็นดีไงลูก
ไม่ดีละมันจะร้อนแล้วล่ะ
อย่าวิตก
แต่แม่
มันวิตกกังวลเลยลูก
อภิมันฝันร้ายครั้งนี้มันคล้ายจริงเหลือเกิน ที่อภิมันฝันน่ะ ฝันว่ามีคนจะมาฆ่าอภิมัน แต่พอเห็นคนที่จะฆ่าอภิมัน หาใช่ใครอื่นไม่ กลายเป็นพ่อนรธา อภิมันฝันแบบนี้รู้สึกใจคอไม่ดีเลยแม่
ฝันร้ายกลายเป็นดีลูกเดี๋ยวไว้รุ่งเช้าไปทำบุญตักบาตร ทำสิ่งที่ดีๆให้กับชีวิตไม่เป็นไรอย่าวิตกกังวลเลยนะลูกนะนี่ก็ค่ำแล้วลูกพักผ่อนกันเถอะลูก
แม่ แม่ยังไม่ได้กินข้าวเย็นไม่ใช่เหรอ
ยัง
ไปสิไปสิเดี๋ยวก็ผอมตายแล้วนี่แกผอมตั้งหนาแล้วเนี่ย
เธอผอมกว่าฉันอีก
ไปตายจริง ฉันเห็นพี่ทำกับข้าวเลี้ยงกับแม่ไม่รู้กี่มื้อกี่มื้อพอดีเคยแล้วตะเล่าสูงแบบเนี้ย
อุ้ยนี่ยังไม่ผอมนะเนี่ยยังไม่ผอมมาใส่กระโปรงสูงไง
แม่ก็จะอายุสั้นนะสิ
ใช่แค่ไม่พร้อม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนเช้านะจ๊ะแม่ เมียวดีจะจัดสำรับว่าให้พี่อภิมันนั้นนำไปถวายหลวงพ่อจะได้เป็นการทำให้หัวใจนั้น
ใช่
แม่เอางี้แล้วกัน
คลายความคิดนะจ๊ะ
เดี๋ยวฉันไปเตรียมสำรับกับข้าวแม่อยู่คุยกับพี่อภิมานไปก่อนให้เขาแบบคลายความฝันนะแม่นะ
ใจน้อง
จ้ะ
ไปมึงลง
ไป
ไป
แม่อย่า
ไป
ไปเตรียมเลยนะ
คิดมากนะ
อย่า
ได้ไป
เฮ้ย
คิดมากนะ
ทำบุญทำทาน
เดี๋ยวไอ้เมียไปปรึกษาเมืองเลิงก่อน
ไปเร็วห่วงเลยพี่มันได้
บางทีพ่อเขาจะบ่นหาลูกก็ได้
แม่ฝากดูแลด้วยนะ
ขอบใจ
นะ
แม่ดูแลพี่เขาด้วยนะเฮ้ยห่วงจังเลย
น้องมาก
กลัวจะไม่รอดอ่ะ
กลัวจะรอด
ตายครั้งนี้ตายจะแบบว่าตายแบบว่าตายแบบร้อนๆอะตายไม่เย็นเพราะเขาจะดับ
โอ้ยทะเลาะไม่ได้
มึงอาจจะไม่รอดเพราะมือกูเข้าไป
เราเป็นพี่น้องกันนะ
ทำใจดีๆนะลูกนะ
ใครให้เรื่องวะทำไมกูต้องเป็นพี่น้องกับมึงอ่ะ
ฝันร้ายจะกลายเป็นดี
ดีละมึงไม่ต้องอะไรกู
โบราณเขาก็บอกไว้แล้วว่าฝันร้ายก็กลายเป็นดีเป็นธรรมดาบางทีก็ กินอิ่มไปหรือหิวไป ธาตุก็คลาดเคลื่อน ก็ทำให้ฝันไปต่างๆนานา ฉะนั้นก็ลูกหลานก็ดีก่อนนอน
ขอบคุณครับ
ควรจะกราบพระสวดมนต์จะได้นอนฝันดีไงลูก
แม่ครับ
ลูกก็คงจะกังวลถึงพ่อมากด้วยละมั้ง
แม่ครับ ฝันครั้งนี้ อภิมันใจคอไม่ดี อภิมันเป็นห่วงทุกคน อภิมันไม่อยากเป็นอะไรเลย
ไม่เป็นลูกไม่เป็น
เอาอย่างนี้แล้วกันแม่ ทุกครั้งตอนเด็กๆอภิมันได้นอนหนุนตักแม่ แม่ก็กล่อมให้อภิมันนอนหลับ อภิมันได้ฟังเพลงขับขานของแม่ และอภิมันมีความสุข วันนี้อภิมันน่ะขอให้แม่กล่อม ลูกขอนอนตักแม่เหมือนตอนเด็กๆถือว่า
อืม ไม่เป็นไรลูก
กล่อมลูกเป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกันนะแม่
อภิมัน อย่าพูดอะไรอย่างนี้สิลูกแม่ก็ใจไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่าลูกไม่เคยพูดอะไรอย่างนี้ ไม่เอานะให้นึกว่าฝันร้ายกลายเป็นดีเดี๋ยวแม่จะกล่อมให้ลูกนอนนะลูกนะ
นะแม่นะ
ลูกเมื่อไหร่แม่ก็ยังดูว่าลูกเป็นลูกคนเล็กอยู่นั่นเองเอานอนนะลูกนะ โอ้ ระเหง เอ ง ระชา จัน เจ้าเอ๋ย เคยกระจ่าง เอ๋ยความสว่างมาหายวับ ไปกับ โม ตา หลับแล้วนะลูกนะ นอนซะลูกเดี๋ยวแม่จะได้ไปเตรียมข้าวเตรียมของเช้าจะได้ไปทำบุญกันหลับให้สบายนะลูกนะฝันดีนะลูกนะ
เจ้าคุณวัง มังนรธา มายืน อยู่หน้า เฉลียง ลือบาปเว้น เอ็นเอียง จะสิ้นเสียง สิ้นชื่อ กุศลกรรม นำวิธี มันเจ็บไปที่ อุทัศ ต้องสวมใจเด็ด เป็นเพชฌฆาต เส้นประสาท หูอื้อ อายตนะ ภายใน มันร้อนเหมือนไฟ กระพือ หรือดวงชะตา ชาตะ ของลูกจะอวสาน เหมือนฟ้ากำหนด โทษประหาร ให้ตัวพ่อมันเชื่อถือ โทเลี้ยงลูก ด้วยนม ก็หวังได้ชม ได้เชย อภิมันลูกดีจังเลย โถลูกไม่เคยจะดื้อ นี่เกียรติยศ กับลูกรัก ข้างในมันหนัก กว่าใคร น้ำตาลิน ตัดสินใจ จะฆ่าลูกได้ เชียวหรือ จำเป็นต้องสวม ใจโหด ยอมเป็นไอ้โคด ใจแข็ง กระชากอาวุธ จนสุดแรง เหมือนใครมาแย่ง มายื้อ อภิมัน อภัยให้พ่อด้วยลูกนะ เจ้าเกิดมาหน้าตา คล้ายกับ พระโอรส พระอนุชาของเดมังยี พ่อจะเอาหัวเจ้าเป็นตัวแทน ทำเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ จำเป็นต้องสวม ใจโหด ยอมเป็นไอ้โคด ใจแข็ง กระชากอาวุธ จนสุดแรง เหมือนใครมาแย่งมายื้อ ขอตัดโซ่ทองที่คล้องผูก จะขอฆ่าลูกด้วยมือ ตาย มัน
พ่อ
ให้
พ่อ นี่มันอะไรกัน พ่อ
ขอชีวิตให้พ่อเถอะ ขอชีวิตให้พ่อขอชีวิตให้พ่อ
อภิมันเป็นลูกพ่อนะ
ขอชีวิตให้พ่อ
อภิมันเป็นลูกพ่อ
ขอชีวิตให้พ่อเถอะ
พ่อ
เดี๋ยวพี่มัน
พ่อ